ในคลิปนี้ผมจะมาค้นหาปริศนาของเงาดำที่ชื่อว่า Black Figure กันครับ เงานี้ถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมากในแมป The Strongest Battlegrounds ในช่วงนี้เลยครับ เป็นเงาปริศนาที่หลายๆ คนบอกว่าถ้าเจอแล้วอย่าเข้าไปใกล้เลยเด็ดขาด วันนี้ผมจะได้เจอกับเงาปริศนานี้ไหม ต้องตามมาดูกันครับ ตอนนี้แมป The Strongest Battlegrounds นะครับ รู้สึกจะมีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับเงาเงาหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Black Figure นะครับ ที่เป็นเงาปริศนานะครับ มีคนหลายคนคอมเมนต์พูดถึงเงานี้เยอะมากครับ ว่าเคยเจอแล้ว หรือว่าจะเป็นสคริปต์หรือเปล่านะครับ ที่สามารถลงอะไรแปลกๆ มาได้ในแมป The Strongest Battlegrounds ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเงาเงานี้เนี่ยคืออะไรเหมือนกันครับ ผมเห็นคนทำคลิปคนหนึ่งครับที่เขาไปเจอเงานี้มาเหมือนกันครับ แล้วเจอกับสิ่งแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ เงานี้อยู่ๆจะโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันเลยครับในแมป The Strongest Battlegrounds และเมื่อเราพยายามเข้าใกล้เขาครับแรกๆเขาก็เหมือนจะหายตัวไปนะครับ แต่พอหลังๆมาเนี่ยเรายิ่งพยายามเข้าใกล้เขามากเท่าไหร่ครับ เจ้าเงา Black Figure นี้นะครับ จะพาเราเหมือนไปอีกโลกหนึ่งในแมป The Strongest Battlegrounds เลยครับ เป็นจอสีดำแล้วก็มีตัวหนังสืออะไรขึ้นมากมายเลยครับบนจอค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยครับในแมป The Strongest Battlegrounds นี่คือผมยังไม่เคยเจอสักเท่าไหร่เลยนะครับว่าเจ้าเงานี้มันเป็นยังไง แล้วมันคือสคริปต์จริงไหม หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีอยู่ในแมปนี้จริง ๆ ครับ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนผมจะตาฝาดไปนิดนึงครับไม่เป็นไรเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อ คือมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วนะครับ ให้ผมพูดถึงเรื่องนี้หน่อยหรือว่าทำคลิปหน่อยว่าพี่เคยเจอหรือเปล่านะครับ เพราะผมเคยเจอนะครับสำหรับคนในคอมเมนต์นะครับว่าผมเคยเจอแบบเงาเนี่ยโผล่มานั่นเองครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ผมยัง ไม่เคยเจอนะครับ มันอาจจะเป็นแบบว่า สคริปต์นะครับ อย่างที่เขาพูดกันสคริปต์ก็เหมือนแบบใส่เข้ามาเพื่อแบบว่าให้มีคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ต่างๆ ในแบบ The Strongest Battlegrounds ผมเคยเห็นโกโจนะครับ ที่แบบว่าเปลี่ยนเป็นโอ้โหอีกเท่เลยอะโคตรเท่นั่นแหละนะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีนะครับ ช่วยด้วย <laughs> ไม่มีอะไรนะผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นการตัดต่อนะครับ เอาจริงๆ ผมว่ามันน่าจะคือสคริปต์นะครับ จากที่คนคอมเมนต์บอกมากับเรื่องเจ้า Black Figure นะครับ ไอ้ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี่ก็ผมตัดต่อเอานะครับ ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะฮะตัดต่อเอาเงาดำมาใส่เฉยมันเป็นรูปเงาเฉยๆนะครับ Black Figure นี่ก็เหมือนแบบ แปลมาจากถ้าสมมติว่าไปดูใน Google นะครับ มันก็จะขึ้นรูปแบบเป็นเงาสีดำ นู่นนี่นั่นนะครับ เยอะแยะมากมายไม่ได้น่ากลัวนะฮะแต่ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆคนเขาก็นิยมอยู่ดีๆ อันนี้ขึ้นมาเฉยเลยเจ้า Black Figure เงาสีดำปริศนานะครับ ตรงนี้เอาจริงๆผมก็ไม่เจอหรอกนะครับ มันน่าจะต้องใส่สคริปต์มาเพื่อที่จะเจอมันนั่นเองนะครับ ยกเว้นผมจะ อยากให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ใส่ให้มันอยู่ตรงนี้มับแบบนี้ก็คือมันจะอยู่ตรงหน้าเราแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ <laughs> ถ้าเราเดินเข้าไปมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ เพราะว่าผมตัดต่อให้มันอยู่ตรงนี้นั่นเอง แต่ก็มีคอมเมนต์บอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือสคริปต์ใช่ไหมท่านผู้ชมน่าจะเป็นสคริปต์นะครับ ไม่น่าจะมีจริงๆหรอกใน map นี้นะฮะ ถ้ามีนี่ก็หลอนอยู่เหมือนกันนะ น่าจะให้เจ้าของ map เขาทำแบบในช่วงฮาโลวีนนี่คือแบบใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ หลอนใช้ได้เลยอ้าวจะมีแบบนึงเหมือนกันวันนี้ไหนๆก็มากันแล้ว หลอกท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู map แบบนึงที่มันมีเจ้า Black Figure นี้เหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะ ตลกนะฮะเดี๋ยวลองพาไปดูว่าเป็นยังไง เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในแบบนี้ <laughs> เมื่ออย่าใจเย็นอุ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเปิดเสียงมันจะเป็นเสียงหลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเสียงเงี้ย <laughs> หลอนก็แย่แล้ว ตอนแรกมันหลอนตอนแรกมันหลอน <laughs> ไม่รู้มันพูดอะไรเอ้ยแต่ตอนแรกมันเสียงกรี๊ดเลยเว้ยแบบนี้จะเป็นแบบที่เราต้องวิ่งหนีเจ้าพวก Black Figure เนี่ยอย่าเข้ามาใกล้ฉัน <laughs> มันตลกเหมือนกันนะเนี่ยอย่า คือเป็น map ที่ให้เราวิ่งหนีเฉยๆเลยฮะไม่มีอะไรเลยเป็นเงาเวลาเราหยุดมันก็จะเอ๊ะโดนกินเข้าไปครับหรือว่าถ้าเราสามารถเป็น Black Figure ได้วะตรงนี้ เราอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โห199เพื่อจะกลายเป็น Black Figure ดู ไล่ตูดเรานะครับ ถ้าเรา199 Robux เราก็สามารถ <laughs> กลายเป็น Black Figure ได้นั่นเอง อันนี้ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวด้วยนะครับ เสีย 10 Robux อีกต่างหากแบบนี้แม่งทำมาตามกระแสล้วนๆเลยนะ <laughs> แค่เอาเจ้าพวกตัวดำๆนี้มาวิ่งไล่เราเฉยๆนะครับมันก็เข้าใจคิดเนาะตรงนี้ว่าเอาแค่เอาตัวดำๆมาวิ่งไล่เฉย <laughs> อันนี้ก็คือแบบเขียนว่า Black Figure ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ มันแค่เอาไว้วิ่งหนีเฉยๆอ่ะคือมันไม่มีอะไรอ่ะถ้าสมมติว่าอยากจะเจอ Black Figure ที่เป็นจริงๆ ตัวจริงๆที่เจอกันในเน็ตที่เขาทำกันครับ ก็ต้องน่าจะต้องลงสคริปต์นะครับ เพื่อที่จะได้เจอเจ้าพวกนี้นั่นเองนะครับเฮ้ย ทำไมมันวิ่งโหดจังวะ วิ่งตามโคตรโหดเลยอะ แบบสไลด์ไม่พักเลยอะเฮ้ยแล้วคนใน map จริงๆเขาเล่นกันยังไงวะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยดิมันมีคนเล่นด้วย <laughs> มันมีคนเล่นด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ map <laughs> โอ้วิ่งไล่ใหญ่เลยวิ่งไล่ใหญ่เลย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้แค่วิ่งไล่เหรอโอ้ยมันวิ่งแล้วไม่วิ่งไล่ใช้บ้างเลยอ่ะ มันเลือกคนเหรอหรือว่าไงอ่ะเอ้ยวิ่งไล่ฉันด้วยดิ วิ่งไล่แต่หมอนั่นน่ะวิ่งไล่ฉันด้วยฉันอยู่นี่ผมไม่ค่อยอยากเปิดเสียงเนี่ยเสียงแม่งน่ารำคาญมากเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว <laughs> ดูเสียงดิ พูดว่าอะไรวะ อ้อ โดนกินเลย มันพูดว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับอะไร too slow มันบอกว่าแบบช้ามากเลยพวกแก อะไรประมาณนี้ป่าวะดูวิ่งไล่หมดนั่นใหญ่เลยเหลือ2ตัวเหรอโอ้นี่ไง2ตัวอยู่นี่ครับมันจะมี4ตัวในมาแบบหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราอยากเป็นแล้วแค่199เห็นไหมท่านผู้ชมอยากเป็น Black Figure ก็ต้อง199ไอแบบนี้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากวิ่งหนี คือวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ยเล่นด้วยดิเล่นด้วยเล่นด้วยนี่ตามมาตามมาเอ้ยเฮ้ยโถ่เอ้ยนี่แยกวงมาสิแยกวง แยกวงมานี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เอ้ยฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ เฮ้ยมันไม่ยอมตามมาวะมันเหมือนมันอยากมานะแต่มันไม่ยอมมามาดิมาดิมันอยากตามเพื่อนไปเฉยๆอะตายมา เรียบร้อยครับตอนนี้ Black Figure อยู่กับผมเดี๋ยวผมจะลากพวกนี้นะฮะไปคิวพวกคนพวกนั้นนั่นเองครับผมมาตามมาตามมานี่นี่นี่ Black Figure จัดการเจ้าหมอนี่จัดการเจ้าหมอนี่เลยจัดการเจ้าหมอเฮ้ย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 สี่ตัวเลยเหรอนี่ดีกว่านี่ดีกว่าอยู่ตรงนี้เยอะมาตามมาเร็วตามมาเร็วพวกตามมานั่นแหละนั่นแหละ มันวิ่งหนีกันเร็วเหลือเกิน นี่ตามมานี่นี่หมอนี่นั่นแหละ1 คิว1 คิวนี่นี่2 คิวโอ้ยโดนด้วยเลย และนั่นแหละครับนั่นก็คือที่มาของเงาปริศนาผมคิดว่าน่าจะเป็นสคริปต์นะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงด้วยว่าผมไม่เคยเล่นอันนั้นเลยแต่ถ้าผมอยากให้มี Black Figure ตรงไหนดีตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ตรงนี้เลยกัน นี่มันก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับโผล่มาแบบน่ากลัวน่ากลัวซึ่งไม่ต้องใช้สคริปต์ครับแค่ใช้โปรแกรมตัดต่อแล้วก็สามารถให้เจ้า Black Figure มาปรากฏตัวต่อหน้าเราได้แล้วนั่นเองถ้าผมอยากให้มาปิดคลิปกับผมผมก็แค่ให้มายืนข้างๆแค่นั้นเองครับนี่มี2ตัวเลยนั่นเลยครับผมสำหรับ Black Figure ก็ เรียกได้ว่าเป็นปริศนาไหมก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่งครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นสคริปต์อย่างที่คนในคอมเมนต์คอยบอกผมไว้นั่นเองนะครับว่ามันคืออะไรแต่ถ้าไม่ใช่ปริศนาทุกคนคิดว่าอะไรก็ต้องรอต่อไปนะครับตรงนี้ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยอะไรกันนะครับผม